เคยสงสัยไหมครับ เวลาคนที่เรารักจากไป ไม่ว่าเราจะร้องไห้ฟูมฟาย จุดธูปเรียกหา หรือภาวนาขอให้เจอหน้าเขาอีกสักครั้ง แต่ทำไมทุกอย่างกลับว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่เงา หรือเสียงตอบรับใดๆ กลับมาเลย ในทางพุทธศาสนามีคำตอบเรื่องนี้ไว้ชัดเจนครับ ข้อแรกคือ เขาไปเกิดใหม่แล้ว จิตสุดท้ายที่ดับลงจะนำพาไปสู่ภพภูมิใหม่ทันทีตามแรงกรรม เหมือนเปลวไฟที่จุดต่อจากเทียนเล่มหนึ่งไปอีกเล่มหนึ่ง ถ้าเขาไปเกิดเป็นมนุษย์หรือสัตว์เดรัจฉานแล้ว เขาก็ย่อมจำอดีตไม่ได้ และไม่มีกายทิพย์ที่จะมาปรากฏให้เราเห็นได้อีก ข้อ 2 ถูกจองจำหรือทุกข์ทรมานอย่างหนัก หากทำกรรมไม่ดีไว้ ต้องไปชดใช้ในนรกภูมิ หรือเป็นเปรตวิสัย ที่นั่นมีความทุกข์ตลอดเวลา ไม่มีวันหยุด หรือเวลาพักให้กลับมาเยี่ยมญาติพี่น้องได้ครับ หรือในทางกลับกัน ข้อ 3 ไปเสวยสุขเป็นเทวดา บนสวรรค์นั้นมีความสุขมาก และเวลาผ่านไปช้ากว่าโลกมนุษย์มาก 1 วันสวรรค์อาจเท่ากับ 50 ปีมนุษย์ กว่าเขาจะนึกถึงเรา เราก็อาจจะตายตามเขาไปนานแล้วครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ หลายคนถามต่อด้วยความหวังว่า แล้วมีวิธีไหนไหม ที่จะทำให้เขากลับมาหาเราได้สักครั้ง คำตอบคือ การบังคับให้มาด้วยกายเนื้อนั้นทำไม่ได้ครับ แต่ถ้าเป็นการสื่อสารทางจิตนั้น มีความเป็นไปได้สองทางครับ ทางแรกคือ ความฝัน ครับ โบราณเชื่อว่าช่วงที่เราหลับสนิท จิตของเราจะละเอียดและอ่อนลง ทำให้คลื่นความถี่จูนตรงกับกายละเอียดของเขาได้ง่ายที่สุด หากเขาอยู่ในภพภูมิที่เป็นอิสระ เขาอาจจะใช้วิธีดลใจให้เราฝันถึง เพื่อมาบอกลาหรือมาขอบคุณเราครับ ทางที่สองคือ พลังบุญ ครับ ให้ทำบุญใหญ่แล้วตั้งจิตอธิษฐานเจาะจงถึงเขาคนเดียว หากเขารับรู้ เขาอาจมาสื่อสารในรูปแบบของกลิ่นธูป เสียง หรือสัมผัสบางเบาเพื่ออนุโมทนาครับ แต่ขอเตือนว่าอย่าใช้วิธีทางไสยศาสตร์เรียกวิญญาณเด็ดขาดนะครับ เพราะสิ่งที่คุณเรียกมามักจะไม่ใช่คนที่คุณรัก แต่เป็นวิญญาณเร่ร่อนที่สวมรอยเข้ามาแทน สุดท้ายแล้ว อีกเหตุผลหนึ่งที่เจอกันยากก็คือ คลื่นความถี่ไม่ตรงกันครับ เหมือนวิทยุคนละช่อง จิตของคนเป็นกับคนตายอยู่คนละภพภูมิ ยากนักที่จะจูนหากันได้ ดังนั้นสิ่งเดียวที่เชื่อมถึงกันได้ ไม่ใช่การมองเห็นด้วยตาครับ แต่คือการส่งบุญด้วยใจ อย่ามัวแต่รอให้เขากลับมา แต่จงทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่คนในปรโลกต้องการจากเราครับ